สวัสดีครับเพื่อนๆฮะพบกับรายการลองขับนะครับ วันนี้ฮะเราอยู่กันที่ปทุมธานีสปีดเวย์นะครับผมแน่นอนฮะวันนี้โ Lotus เขานำรถทั้ง 3 รุ่นนะฮะ flagship ของเขามาให้เราทดลองขับกันนะฮะเริ่มจาก Emira นะครับผม Emira นะครับเป็นรถเครื่องยนต์สันดาปนะครับ 2.0 นะครับรุ่นสุดท้ายแล้วนะที่จะมีเครื่องยนต์สันดาปนะฮะนอกจากนี้ฮะก็ยังมี Emeya แล้วก็ Electra เป็นรถยนต์ไฟฟ้า 100% ที่เรียกได้ว่าแรงสุดๆ เป็น Hyper SUV กับนี่เลยเจ้าตัวซีดาน GT คันนี้นะครับ เดี๋ยวเราได้ไปลองกัน 900 กว่าม้า 600 ม้า แล้วก็เครื่องยนต์สันดาปที่เขาบอกว่าเปลี่ยนเป็นเครื่องของ AMG เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวดูว่ามันแรงขนาดไหน ไปดูกันครับเพื่อนๆฮะ เอาละครับวันนี้ครับเราอยู่กับกิจกรรมของทาง Lotus นะครับซึ่งมีให้เราขับถึง 3 รุ่น flagship นะครับที่มาทดลองขับกันในวันนี้ฮะเราเริ่มต้นจากตัว Emira นะครับ First Edition นะครับ sport car แบบพรีเมียมนะครับที่เป็นเครื่องยนต์สันดาปรุ่นสุดท้ายของทาง Lotus แล้วนะครับมีเครื่องยนต์ 4 สูบ 2.0 ลิตร Turbocharger นะครับ 360 แรงม้าฮะแรงบิดอยู่ที่ 430 นิวตันเมตรนะครับคันนี้มาพร้อมกับเกียร์ 8 speed Dual Clutch นะครับแน่นอนครับเขาเป็นเครื่อง AMG นะครับผมและสามารถทำความเร็วสูงสุดได้ถึง 275 กิโลเมตรต่อชั่วโมง0ถึง100 อยู่ที่ 4.4 วินาทีเท่านั้นนะครับคันต่อมานะครับเราอยู่กันที่ Electra นะครับเป็นรถ Hyper SUV นะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับมีรุ่น R กับรุ่น S นะครับรุ่น R จะเป็นตัวท็อปของเขานะครับแรงม้าอยู่ที่ 905 แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ 985 นิวตันเมตรนะครับ0ถึง100นะครับเขาบอกว่าทำได้ถึงแค่ 2.95 วินาทีเท่านั้นนะครับความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 265 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมแล้วก็ระยะทางที่วิ่งได้นะฮะก็ต่อการชาร์จ 1 ครั้งนะฮะอยู่ที่ 450 กิโลเมตรนะครับต่อการชาร์จ 1 ครั้งนะครับราคาของเขานะเริ่มต้นราคาของเขาอยู่ที่ 6,890,000 บาทนะฮะแล้วก็ลงมาอีกหนึ่งรุ่นครับกับ Electra S นะครับ603 แรงม้านะฮะแรงบิดอยู่ที่ 710 นิวตันเมตรนะครับ0ถึง100ทำได้ 4.5 วินาทีนะครับ ระยะทางวิ่งได้ 535 กิโลเมตรนะครับ WLTP นะเพื่อนๆทั้งหมดเนี่ยนะครับผมราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 5,990,000 บาทนะครับผม แล้วก็ ขยับขึ้นมานะครับเป็น Emeya นะครับเป็นตัวสปอร์ตซีดานนะครับแบบ Hyper GT นะ4ประตูนะเพื่อนๆนะเป็น Dual Motor ตัว Emeya R เนี่ยอยู่ที่ 905 แรงม้านะฮะ985 นิวตันเมตรนะครับ0ถึง100นะครับ 2.78 วินาทีนะครับความเร็วสูงสุด 256 เหมือนกันนะครับผมระยะทางที่วิ่งได้เนี่ยจะอยู่ที่485 กิโลเมตร WLTP นะครับต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ราคาอยู่ที่ 6.89 ล้านบาทนะครับ6,890,000 บาทนะครับผม Emeya S นะครับ 603 แรงม้านะครับแรงบิด 710 นิวตันเมตรนะฮะ0ถึง100 อยู่ที่ 4.15 วินาทีนะครับความเร็วสูงสุด 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับระยะทางที่วิ่งได้ 504 กิโลเมตร WLTP นะครับราคาอยู่ที่ 5,990,000 บาทนะครับผมคันนี้ ตอนนี้เราอยู่ใน Emeya นะฮะตัว R นะ 900 กว่าม้า เดี๋ยวเรามาลอง0ถึง100 กันดูดิว่ามันจะโหดขนาดไหนเพื่อนไปฮะ จุ่มเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้เหมือนว้าเลยเพื่อน2 วินะฮะเขาบอกว่าความเร็วเนี่ย0 ถึง 100เนี่ยประมาณ2 วิกว่านิดๆนะฮะเดี๋ยวเรามาลองดูคันนี้เป็นขับ4นะเพื่อนนะครับก็เรียกได้ว่า หนึบปื๊ดเลยเดี๋ยวดูดิเพื่อนๆเอ้ย ขับง่ายนะเพื่อนแต่แรงจัดเลยเพื่อนเอ้ย นะฮะ โอ้ย <laughs> เมื่อกี้ยังเสียว0 ถึง 100ไม่หายเลยเพื่อน900กว่าม้าเพื่อนเอ้ยคิดดูแล้วกัน นะเนี่ยอันนี้ก็เป็น track ที่ให้ลอง handling นะครับ ต่างๆนะครับก็ เรียกได้ว่าโอ้โหเฮ้ยขับ มันแรงแต่มันให้ความมั่นใจนะเพราะว่ารถตัวรถเนี่ยมันหนึบแน่นอยู่กับพื้นถนนเลยแล้วควบคุมง่ายเพื่อนไม่ได้ควบคุมยากเลยนะเนี่ยผมเข้าโค้งแรงๆให้ดู เห็นไหม เฮ้ย ใช้ได้เลยอ่ะเพื่อนเอ้ย เนี่ย เนียนๆไปเรื่อยๆนะเพื่อนโอ้โห แรงอ่ะเดี๋ยวเรามาลองโค้งยูเทิร์นกันเพื่อนว่ามันจะขนาดไหน เติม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 เพื่อนเติมเติมเติมโอ้โห โอ้มันเพื่อนเอ้ย โอ้นี่900กว่าม้าเพื่อน EMEYA ตัว R นะเพื่อนนะโอ้โห นะเดี๋ยวเราต้องชะลอความเร็วนิดหนึ่งฮะตรงนี้ฮะเพื่อจะไปเข้าอีก station ต่อไปก็จะเป็น ในส่วนของ slalom นะครับผมนะในส่วนของ slalom แล้วก็มี lane change นะครับผมให้เราได้ทดลอง handling กันอีกหนึ่งรอบนะครับผม พร้อมแล้วนะเพื่อนๆลุยนะฮะไป slalom นะครับปืบ ปืบ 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 เข้า lane change เพื่อนเอ้ยพยายามอย่าไปเหยียบกลวยเขาให้พอ เพื่อนยูเทิร์นมายูเทิร์นมาเพื่อน ยูเทิร์นมา และนี่ คือหนึ่งรอบของ EMEYA นะครับคือแรงบิดเขาเนี่ย ก็เรียกได้ว่า900เหมือนกันนะฮะแรงบิด ลองอีกสักรอบไหมพี่บอยไหวไหมครับพี่
ยังไหวอยู่ยังไหวอยู่
ไหวนะฮะอ้าวนะเรามาลอง0 ถึง 100กันผมบอกเลยว่า2 วิกว่าๆนี่ เล่นเอาแบบ อุ้ยตาลายตาลายพร้อมไหมฮะพี่บอยในโหมดสปอร์ตนะวันนี้ในโหมดสปอร์ตคือ
พร้อมครับ ลองดูลองดู
จัดเต็มเลยเราไม่สามารถใช้โหมดของ track ได้นะวันนี้อันตรายเกินไปนะครับไปลองครับ1 2 3ไป นี่มัน100 กว่าแล้วเพื่อนเอ้ย มันครับเพื่อนมาเราจะไปเร็วขึ้นนะฮะเร็วขึ้นนะพี่บอยจับดีๆพี่บอยอะไร พี่บอยเราเร็วขึ้นนิดนึงนะฮะพี่บอยครับ อันนี้ชะลอก่อนขี้เกียจให้เขาเก็บกลวยนะครับ chicane นะครับอันนี้เพื่อชะลอความเร็วเรานะฮะไปเราไปต่อนะฮะหูยหูย เฮ้ยช่วงล่างแน่นมากเลยช่วงล่างดีมากเพื่อนเอ้ย นี่เราโดนน้ำนิดนึงครับเมื่อกี้ <laughs> นะโอ้โห โหเพื่อนเอ้ย หุยขับดีมากเลยนะเนี่ย ดีจริงๆนะเพื่อนผมไม่ได้โม้เลยนะ คุ้มราคานะคันนี้นะ ถ้าใครอยากได้นะ Hyper GT Car นะ โอ้โห คันนี้เลย นะฮะ เรียกได้ว่า ขับสนุกนะฮะ ไม่มีคำอะไรจะพูดเลยเพื่อนเอ้ย <laughs> มันว่ะ900 ม้ามันรู้สึกอย่างนี้นี่เองนะฮะเพื่อนนะโอ้โห เดี๋ยวเราก็ไปลอง อีกหนึ่งรุ่นนะ รุ่นเริ่มต้นของเขาของ EMEYA นะฮะดูซิว่ามันจะแตกต่างกันเยอะขนาดไหนกับ 600 กว่าม้านะฮะนะตอนนี้ฮะเราเข้ามาอยู่กันที่ EMEYA S นะครับ 603 แรงม้านะครับผมก็แรงบิดอยู่ที่ 700 กว่า เดี๋ยวเรามาลองถึง100กันไป โอ้โห โอ้โห อันนี้100แล้วนะฮะเพื่อนดึงไม่เท่ากับไอตัว R นะ ดึงแบบไม่เมื่อกี้เราไปลองขับตัว R แล้วนะตัวนี้ก็เลยแบบเฮ้ยมันดูแบบธรรมดาครับเพื่อนฮะไม่เท่าไหร่นะฮะก็อันนี้0ถึง100ประมาณสัก4วิไอ้คันเมื่อกี้มัน2วิไงเพื่อนเอ้ยมันก็เลยแบบโอ้โหมันแรงกว่ากันเยอะนะ900กับ600นะครับผมว่ามันแรง ผิดกันเลยนะครับแรงผิดกันเลยแต่ ช่วงล่างนี่โอ้ พอกันนะฮะพวงมาลัยนี่จากเป็นตัวหนังกลับนะครับเป็นตัวหนังกลับอันนี้เป็นพวงมาลัยหนังธรรมดาและหนังเย็บธรรมดาแล้วนะครับผมว่าไอตัวเมื่อกี้ จับถนัดมือจับแน่นกว่าเวลาเราขับใช้ความเร็วสูงนะจับได้ดีกว่าอันนี้นะฮะนะงาน600ม้านี่ก็ขับสนุกแล้วนะฮะโอ้โหแต่ควบคุมง่ายทั้งสองรุ่นนะครับ โอ้ควบคุมง่ายจริงๆเพื่อนเอ้ยโอ้โหผมอยากให้เพื่อนๆมีโอกาสได้ลองจริงเพื่อนเอ้ยยิ่งไอตัว900ม้านะเพื่อนเอ้ยมันสนุกแบบ มันเป็น900ม้าที่ไม่ใช่เครื่องสันดาปไงเพื่อนเครื่องสันดาปมันยังแบบ ยังมีแรงเขาเรียกอะไรยังมีแบบ มีแหลกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ไอเนี่ยมันต้องแต่ออกตัวไงเพื่อนพอจุ่มคันเร่งตุ้งมันเหมือนมันถีบเลยอ่ะเพื่อนเพื่อนมันถีบปึ๊กติดเบาะเลยแล้วมันวาร์ปอ่ะเพื่อนเอ้ยเพื่อนเพื่อนต้องเข้าใจความรู้สึกวาร์ปไหมเมื่อกี้พี่บอยเข้าใจแล้วความรู้สึกวาร์ปเป็นยังไง
เข้าใจแล้ว
<laughs> วาร์ปเพื่อนเอ้ยเข้าใจอย่างดีเห็นไหมโอ้โหอย่างวาร์ปเพื่อนเอ้ยนะฮะอ่ะประมาณนี้เพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูต่อในรุ่นต่อไปในตัว
เข้าใจได้ดีเลย
Electra นะฮะ SUV ไปครับตอนนี้ครับเพื่อนๆฮะเราอยู่กันบน Electra นะครับ Electra R นะครับเป็น Compact SUV Hyper Compact SUV นะครับผมก็ดูง่ายๆนะฝากระโปรงหน้าจะมี ตัวช่องระบายอากาศอยู่ด้านหน้านะฮะอันนั้นคือตัว R อันนี้แหละคันนี้คือตัว R และคันนี้นะฮะเป็นเบรกเซรามิกแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นโอ้โห อยู่สนิทแน่นอนนะฮะกระจกมองข้างเขาก็ยังเป็นคาร์บอนมาให้นะครับตรงนี้เป็นหนังนาป้านะครับหนังมาป้าทั้งหมดพวงมาลัยยังเป็นหุ้มหนังปกติเนาะ
เลขคี่นะครับจะเป็น S เลขคู่จะเป็นตัว
อันนี้เป็น SUV นะฮะ Electra R นะครับเพื่อนเดี๋ยวเราไปลองดูกันว่า
R ครับ
906 แรงม้ากับ 980 กว่านิวตันเมตรเนี่ยมันเป็นยังไงกับแรงบิด 900 กว่าเกือบพัน980 กว่านะฮะเดี๋ยวไปดูกันคันนี้ body เขาจะหนักกว่าตัวซีดานเมื่อกี้นะเพื่อนนะเดี๋ยวเรามาดูกัน 906 แรงม้าของเขา จะแตกต่างกันขนาดไหน ไป 1 2 3ไปเพื่อน โอ้ก็มีตึงนิดนึงนะก็มีตึงนิดนึงแต่ก็โอ้โหเอาเรื่องว่ะเพื่อนเอ้ยเอาเรื่องว่ะนี่มาเมื่อกี้140นั้นเพื่อน เชี่ยแป๊บเดียวอ่ะนะฮะ วิ แต่ไม่เท่าเมื่อกี้นะไม่เท่าเมื่อกี้นะไม่เท่านะเมื่อกี้มันโหดจัดเลยเพื่อนเลยอันนี้ก็900กว่าม้าเหมือนกันเพื่อนแต่ตัว body เขาหนักกว่านะครับใหญ่กว่านะครับผมนะแต่เดี๋ยวมาลองดูช่วงล่างกับ handling กันว่ามันจะเจ๋งขนาดไหนไปฮะ ปึ๊บปึ๊บเข้า โค้งตรงนี้ครับเข้าโค้งนี้แรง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 รถเอาอยู่นะรถเอาอยู่ นะฮะรถเอาอยู่นะเพื่อนนะเราก็เบรกไว้ก่อนนะฮะอ๋อ นอน โอ้โห คันนี้นะก็คือด้วยความที่รถเขาเป็น SUV เนาะนะแต่มันก็เป็นแบบเหมือน hyper SUV นะเพื่อน มันขับมันมากแล้วเบรกเขาแน่นหนึบแน่นอนฮะนี่เข้าโค้งๆเนียนๆไปงั้นเราเข้าแบบเนียนๆดีกว่านะเพราะว่าถ้าเราแรงไปเนี่ยเราจะอ้วกแล้วนะครับ <laughs> เราก็เข้าแบบเนียนๆเอาดูเอา feeling แล้วกันนะเพื่อนฮะอ่ะลองดู เนี่ยครับเกาะโค้งไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนฮะนะเกาะโค้งไป นะป้า ป้าเกาะโค้งไปฮะเพื่อนเกาะโค้งไป นะฮะโอ้ ลายเดิมนะครับลายเดิมเหมือนเดิมเลยนะครับ handling อะไรก็เรียกได้ว่าใช้ได้ทีเดียวนะครับผมใช้ได้เลยนะครับกับเจ้าตัว Electra คันนี้นะครับ คันนี้900ม้าแล้วเนาะนะ ตอนนี้ฮะเราอยู่กับ ตัว Electra นะครับตัว S นะครับ603ม้านะครับ710นิวตันเมตรนะครับแรงบิดเนาะก็เมื่อกี้เราขับตัวแรงไปแล้วนะแล้วก็มาลองขับตัวเริ่มต้นของเขาตัว S นะครับผมดูซิว่ามันก็ จะเป็นอย่างไรนะครับคือเรื่องของเรื่องคือทั้งสองรุ่นนะฮะทั้ง Electra และ EMEYA นะฮะมัน base เดียวกันนะครับมัน base เดียวกันแรงม้าก็พอๆกันเท่าๆกันนะครับเพียงแต่ ตัวอัตราเร่งนะครับแล้วก็ตัวระยะทางที่วิ่งได้เนี่ยมันจะต่างกันด้วยขนาดเพราะขนาดของ body นะครับผมเพราะคันนั้นเป็น body แบบตัวคูเป้ซีดานนะครับผมนะก็เบากว่านะครับตัวนี้หนักกว่าแต่นิ่งกว่าเพื่อนนะเวลาเราไปขับตัวที่เป็นซีดานนะ Emeya นะครับผมมันก็จะดูแบบโห แรงนะมันพุ่งแบบ ถีบออกไปเลยนะฮะแต่คันนี้ก็จะ นิ่งๆนะครับนิ่งๆแต่แรงเหมือนกันนะเพื่อนแต่ drop ลงมานิดนึงด้วยน้ำหนักของเขาอะนะฮะแต่ความสบายนี่โอ้โหจัดเต็มเลยนะครับจัดเต็มเลยนะครับอุปกรณ์ต่างๆมีให้ครบ ครันทีเดียวนะครับผมอ่ะ เดี๋ยวเรามาลองกันนะครับ มา0 ถึง 100อันนี้นะครับในตัว S นะครับผม603แรงม้า ไปเลยนะครับไปปืบ ก็ขึ้นแบบนิ่งๆนิ่งๆนิ่งๆนะขึ้นแบบนิ่งๆนะ100แล้วนะครับเพื่อนอันนี้นะฮะขึ้นแบบนิ่งๆนะฮะ ถามว่าแรงไหมขับสนุกแน่นอนนะครับแรงแน่นอนนะครับ600กว่าม้าเพื่อนๆเอ้ยแรงอยู่แล้วแหละนะฮะ ขับดีขับสนุกช่วงล่างดีเหมือนเดิมนะครับผม มาพร้อมกับความนุ่มสบายนะครับนี่ คือเราจะขับช้าลงเรื่อยๆ <laughs> แก่แล้วเพื่อนเอ้ย <laughs> ขับช้าลงเรื่อยๆนะฮะ ขี้เกียจขับเร็วแล้วเพราะว่าลายมันเหมือนเดิมเพื่อนรถมันเบสเดียวกันเพื่อนๆนะเพราะฉะนั้นนะ ตัวรถที่ลองขับเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกันแหละเพื่อนๆนะฮะเนี่ยมันก็ สไตล์เดียวกันนะครับช่วงล่างเหมือนกันทั้งหมดนะครับนะ อัตราเร่งความแรงก็ต่างๆกันแค่เล็กน้อยเท่านั้นแหละนะฮะเพื่อนๆก็ ค่อยๆขับ save ยางให้ organize เขาดีกว่านะฮะเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะไม่มียางให้เพื่อนๆรอบต่อไปมาขับกันนะฮะ save ยาง save รถนะครับขับไปเรื่อยๆอย่างนี้เอา for rule feeling นะครับ rule feeling ในการขับนะครับผมนะ ประมาณนี้ดีกว่านะเพื่อนๆเรามาทันคันหน้าแล้วเพื่อนๆ <laughs> เมื่อกี้เรามันไปแล้วไง <laughs> กับไอตัวEMEYA ตัว900กว่าม้านะฮะโอ้โหเรามันไปแล้วไง เรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆครับกับการทดลองขับเจ้านี่เลยฮะ EMEYA นะครับตัว First Edition นะครับผมที่เป็นเครื่องยนต์สันดาปนะครับ 2.0 Turbo Charger นะครับเครื่องยนต์ของ AMG นะครับที่อยู่ในตัวนี้นะครับผม 360 แรงม้านะครับผมเกียร์ 8 สปีดนะครับอยู่ในคันนี้นะครับเมื่อกี้เราไปลองขับกันมานะฮะก็แน่นอนฮะ feeling มันแตกต่างจากรถไฟฟ้าอย่างแน่นอนฮะถึงแรงม้าจะน้อยกว่าแต่ผมว่า feeling การขับ สนุกกว่าตัว 900 ม้ากับ 600 ม้าอีกนะผมว่านะมันได้อารมณ์เพื่อนๆช่วงต่อตัวเนี่ยมันอาจจะมี lag นิดหน่อยนะครับผมเพราะว่ามันเป็นเครื่องยนต์สันดาปเนาะมันไม่เหมือนรถยนต์ไฟฟ้าที่แบบกระทืบไปแล้วมัน 100% ลงพื้นเลยอันนี้นะฮะมันก็จะมี lag ในช่วงต้นๆแต่พอมาแล้วเนี่ยโอ้โหมาหนักทีเดียวขับสนุกนะเกินแรงม้าเขาบอก360แรงม้าโอ้ผมว่ามันไปได้อีกแล้วรถช่วงล่างเนี่ยเซ็ตมาดีมากนะครับเมื่อกี้ลองในส่วนของ สนามจิมคาน่านะครับผมในการ lane change นะครับผมแล้วก็มีการ slalom แล้วก็มีโค้งยูเทิร์นนะครับทำได้ดีแล้วรถสามารถเติมไปได้อีกเติมไปได้เรื่อยๆแล้วรถเอาอยู่ขับง่ายขับสนุกทีเดียวครับกับเจ้าคันนี้นะฮะเครื่องยนต์สันดาปรุ่นสุดท้ายของโ Lotus ครับผม เรียบร้อยแล้วนะครับกับการทดลองขับเจ้ารถ flagship ของทาง Lotus นะครับทั้ง 3 รุ่นนะครับที่นำมาให้เราได้ทดลองขับกันในวันนี้ฮะเรียกได้ว่าสมรรถนะนี่โอ้โห สมกับราคาจริงๆครับขับสนุกขับมันมากจริงๆนะฮะก็ต้องลองมาขับนะแล้วคุณจะรู้ว่า Lotus เป็นรถที่ขับสนุกขับดีขนาดไหนนะฮะแล้ววันนี้ฮะก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะฮะเราขอตัวไปก่อนนะครับไปแล้วครับ สวัสดีครับ